สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Executive Talk กับดิฉันสุภาวดีแถลงศรีนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันก็จะมาพูดคุยนะคะกับหนุ่มผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะกับคุณชูรัชชากรกุลค่ะ กรรมการรองผู้จัดการนะคะบริษัท LALIN พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยนะคะสำหรับภาพรวมของลลินในปีนี้ แล้วก็ข้ามไปถึงในปีหน้าค่ะว่าทิศทางการเติบโตจะเป็นยังไง มีโครงการอะไรใหม่ๆหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะในการดูแลของคุณชูรัตน์นั่นเองค่ะ และก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณชูรัชชาครกุลนะคะ กรรมการรองผู้จัดการบริษัท LALIN พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่สละเวลามาร่วมรายการของเราในวันนี้นะคะ เริ่มแรกถ้าพูดถึงลลินเนี่ยโอเค อาจจะในส่วนของตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะทราบ แต่ว่าอาจจะยังไม่ทราบในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวจะให้คุณชูรัตน์นะคะเล่าคร่าวๆสำหรับประวัติความเป็นมาเป็นไปของ LALIN พร็อพเพอร์ตี้ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันก่อนค่ะ
สำหรับ ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ นะครับเราก็เป็นบริษัทมหาชนนะครับก่อตั้งมาก็ปีนี้เข้าปีที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบแปด แล้ว
อืม
นะครับเราก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มา สิบ กว่าปีแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ส่วนใหญ่ธุรกิจของเราก็จะเป็นพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในแง่ของที่อยู่อาศัยนะครับสินค้าหลักๆก็จะเป็นพวกตลาดแนวราบนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านบ้านแนวคิดใหม่ทาวน์เฮาส์นะครับแล้วก็มีแนวสูงบ้างในแง่ของคอนโด
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ในส่วนของโครงการ ถ้าพูดถึงตอนนี้เนี่ยเรามีกี่โครงการคะ
ปัจจุบันโครงการนะครับก็มี สามสิบ กว่าโครงการ
ค่ะ
นะครับที่กำลังเปิดแล้วก็ขายอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
อืม ค่ะ ในส่วนของโครงการ ถ้าพูดถึงโครงการเด่นๆ หลักๆเนี่ย เอาเล่าสักโครงการสองโครงการก็ได้ มีอะไรบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกถึงโครงการ
ค่ะ
ล่าสุดเลยนะครับก็เป็น
ค่ะ
Land Cliff ที่
อืม
วงแหวนปิ่นเกล้าซอยวัดพระเงินนะครับก็เป็นโครงการขนาดใหญ่เลยนะครับประมาณแปดสิบ
ค่ะ ค่ะ
ไร่นะครับก็มูลค่าโครงการมัน
อืม
หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับเราก็เปิดขายมาได้ประมาณเดือนเศษๆแล้วนะครับ
อืม อันนี้หมดยังคะ
ก็เฟสแรกก็ไปเกือบหมดแล้วครับ
อ่า
นะครับ
อันนี้จะมีสักกี่เฟสคะ
ก็สักประมาณ ห้า เฟส
อืม
นะครับเนื่องจากเป็นโครงการขนาดใหญ่ สี่ร้อย กว่ายูนิต
อืม
อืมครับ
มีอีกไหมคะ
ก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นโครงการ Lio Westgate นะครับตรงเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เลยอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็นทาวน์โฮมรุ่นใหม่เลยนะครับหน้ากว้างถึง
ค่ะ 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 อืม
หกจุดสองห้า เมตรนะครับแล้วก็มีถึง
ค่ะ
สี่ ห้องนอน
อ่า
นะครับจอดรถได้ สอง คันในร่มด้วยนะครับก็เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดที่
ค่ะ
ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ เนี่ยนำเสนอให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าจุดเด่นนี่เด่นมากเลยเพราะว่า
อืม
จากเซ็นทรัลมาโครงการแค่หนึ่งนาทีเอง
โอ้
อ๋อ
ถือว่าใกล้มาก
ใกล้มากครับ
ในส่วนของระดับราคา ถ้าเป็นภาพรวมของ LALIN แล้วเนี่ย ระดับราคาบ้านของเราอืม
ในแง่ของบริษัทเนี่ยนะครับสินค้าที่เรามีตอนนี้ปัจจุบันก็ตั้งแต่ล้านกว่าบาทถึงประมาณ สิบสาม ล้าน
อืม
นะครับ เราก็มีสินค้าที่ cover หลาย sector มากนะครับก็ถ้าเป็นตลาดทาวน์เฮาส์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นตรงกรุงเทพมันก็จะประมาณล้านกว่าๆถึงประมาณ สาม ล้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีบ้านบ้านแนวคิดใหม่เนี่ยที่เป็นแบรนด์
ค่ะ
Lansio กับแบรนด์ไลโอเนี่ยก็จะประมาณ สอง ล้านกลางๆ ถึงประมาณ ห้าหก ล้าน
อืม
นะครับ แล้วก็ยังมีสินค้าตลาด A นะครับ ตลาดบนเนี่ยก็จะเป็น ลลิล กรีนวิว ลักซ์นะครับ
ค่ะ
ก็ระดับราคาประมาณ สิบ ล้าน up
อืม
นะครับ
อย่างปัจจุบันถ้าเทียบในส่วนของระดับราคาแล้วเราเน้นไปทาง เอ่อ ราคาตรงไหนมากกว่ากันนะคะ
ต้องบอกว่าสินค้าหลักของบริษัทเนี่ยระดับราคาอยู่ประมาณ สองถึงห้า ล้านบาท
อืม
นะครับ ทาวน์โฮมก็เป็นแบรนด์ไลโออย่างที่บอกไปแล้วนะครับแล้วก็บ้านก็เป็นแบรนด์
ค่ะค่ะ
Lansio กับ Lansio Clip
ค่ะ
นะครับ
อย่างสัดส่วนที่เราบอกไปเราเน้นแนวราบมากกว่าในส่วนของคอนโด
ใช่ครับ
อนาคตมันจะเปลี่ยนไปไหมคะสำหรับตรงสัดส่วนตรงนี้อะค่ะ
อนาคตก็คงมีการปรับเปลี่ยนนะครับอย่างถ้าเป็น
ค่ะ
สองสาม ปีที่แล้วเราก็
อา
ให้น้ำหนักกับคอนโดพอสมควรนะครับแต่ด้วยภาวะหลายๆอย่างเนี่ยเราก็ดูว่าตลาดคอนโดอาจจะต้องชะลอสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ supply ที่มันมีในตลาดเนี่ย absorb ไปสักระยะ แล้วเราก็อาจจะต้องค่อย launch โครงการใหม่ เพราะฉะนั้นในสัดส่วนก็คงมีการปรับใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า
อืม คือคอนโดจะเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าการที่เราจะสร้างแนวราบเอง
ครับ
พื้นที่มันก็เป็นส่วนสำคัญตรงนี้เราเรามองคือ
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนั่นเป็น
อืม
ที่มาว่าทำไมในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะเรามีการ
ค่ะ
diversify ในแง่ของ location นะครับ เรามีการออกไปทำที่ต่างจังหวัด
ค่ะ อา
นะครับ ตอนนี้เราก็ไปแล้ว สิบเอ็ด โครงการ
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา แล้วก็นครราชสีมา
อืมการตอบรับในแง่ของต่างจังหวัดเป็นไงบ้างคะ
นะครับ ก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะครับ เพราะว่าเราก็ขายความเป็นอยู่ให้ลูกค้าในแง่ของเราไลฟ์สไตล์คนกรุงเทพไปนะครับ
ค่ะ
เรา
อืม
เอาโครงการที่เป็น complete ไป
ค่ะ
นะครับ สร้างบ้านพร้อมอยู่ให้ลูกค้าเลยนะครับ
อา
มีคลับเฮาส์นะครับ มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี ซี ซีที
ค่ะ
วี อย่างเงี้ย
อืม
ก็คือขายไลฟ์สไตล์ของคนกรุงเทพให้คนต่างจังหวัด รู้ว่า เอ๊ะ โครงการบ้านจัดสรรดีๆเนี่ยมันเป็นยังไง เราก็ไปสร้างความแตกต่างให้ลูกค้าในท้องถิ่น
ถ้างั้นสัดส่วนรายได้ในต่างจังหวัดตอนนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ปัจจุบันก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมก็ถือว่า
ของบริษัท
ก็เยอะอยู่เหมือนกัน
ครับ
อย่างในปีหน้าแสดงว่าเราก็มุ่งที่จะขยายไปต่างจังหวัดเพิ่มมากขึ้นสัดส่วนมันจะเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ก็คงคงครึ่งๆนะครับกรุงเทพก็ส่วนหนึ่ง
อา
ต่างจังหวัดก็ส่วนหนึ่งนะครับเพราะมันก็ยังมีจังหวัดเดิมๆใน
เออ
area ใหม่ๆ แล้วก็จังหวัดใหม่ๆที่เราศึกษาข้อมูลอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถจะไปเปิดตลาดได้อีกนะครับ
อย่างกำลังซื้อในเมืองกับต่างจังหวัดมันมันต่างกันไหมคะถ้าพูดถึงแล้ว
ก็ ต่างกันนะครับก็ต้องบอกอย่างเมืองหลวงอย่างกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นแหล่งงานหลักของประเทศนะมันก็มีกำลังซื้อค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีแรงงานเกิดขึ้นตลอดเวลาทุกปีนะครับต่างจังหวัดก็จะชุมชนเล็กกว่านะครับแต่ในแง่ของผู้มีรายได้เขาก็มีกำลังซื้อที่ดี
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะครับใช้ได้ในระดับหนึ่ง
อืม อย่างที่เราไปต่างจังหวัดเองในแง่ของการไป คือเรายังเน้นแนวราบอยู่หรือเปล่าคะ
ถูกครับเพราะว่านโยบายบริษัทเนี่ยเราไปเราเน้นบ้านหลังแรก
อา
นะครับความบ้านหลังแรกแปลว่าเราไม่ได้ทำบ้านพวกบ้านพักตากอากาศหรือว่า
อา
คอนโดริมทะเลอะไรเงี้ยยังยังไม่ได้อยู่ในแผนของบริษัทนะครับเราก็เน้นบ้านหลังแรกก็คือจับลูกค้าคนที่ต้องการที่อยู่อาศัยจริงๆ
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับ
งั้นเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย อย่างกลุ่มลูกค้า เราก็ต้องมีการขยาย
ครับ
แต่อยากช่วงอายุ อย่างเมื่อก่อนนี้เราเราเน้นในส่วนของกลุ่มลูกค้า
ต้องบอกเลยอย่างอย่างเมื่อก่อนเนี่ย <coughs> target group หลักของ ลลิล พร็อพเพอร์ตี้
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่ม Gen X นะครับแบบ
อา
สามสิบห้า ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็
ขึ้นแล้ว
ห้าหก ปีหลังเราก็มีการแตก
ค่ะ
segment นะครับในในสายงานในบริษัทเราก็มีการแบ่ง เอส บี ยู กัน
ค่ะ
ชัดเจนนะครับว่าสายนี้ดู Gen X สายนี้ตอบโจทย์ Gen Y Gen Z อะไรอย่างเงี้ยนะครับดูสินค้าแต่ละ target group นะครับ
อืม
หลังๆเราก็มีการเนี่ยออก target group ใหม่ๆนะครับว่าเอ้เราก็ศึกษา
ค่ะ
target group ว่าถ้ากลุ่ม Gen Z จะทำสินค้าอะไรไปให้เขานะครับกลุ่ม
อืม
Gen Y ทำอะไรให้เขา
อืม
นะครับเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าแต่ละแต่ละกลุ่ม
แสดงว่าก็มีความพร้อมเหมือนกัน คือศึกษาว่าจะมุ่งไปกลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหน
ก็ศึกษาพอสมควรนะก่อนจะทำอะไรเราก็ต้องต้องศึกษาอย่างจริงจังนะครับ
อา ค่ะ ถ้าอย่างงั้นพูดถึงภาพรวมในปีนี้กันบ้าง ในช่วงของที่ผ่านมานะคะ ก็อาจจะยังไม่หมดปีหรอก แต่ว่าที่ผ่านมาภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ ด้วยภาพรวมเศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีนัก
ก็ปีนี้นะครับต้องบอกว่าช่วงช่วงหกเดือนแรกก็
ค่ะ
ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับสำหรับตลาดภาพรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ว่าในช่วงไตรมาสสี่สุดท้ายนะครับด้วยมาตรการรัฐนะที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าลดธรรมเนียมโอนจดจำนองเนี่ยมันก็ช่วยลูกค้าถึง
อา ค่ะ ค่ะ อา อา
สามเปอร์เซ็นต์นะลดให้ลูกค้า
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้ประกอบการลด
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็คืนให้ลูกค้าก็แปลว่าลูกค้าได้
อา
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นให้ตลาดน่าจะเติบโตได้นะครับ
อืม อืม
นะใน คิว สี่ นี้ต่อ คิว หนึ่ง ปีหน้า
อา คือเราก็อาจจะได้รับประโยชน์ทั้งกลุ่มนั่นแหละ แต่อย่างของเราประเมินไหมคะว่าจะช่วย อ่า เพิ่มรายได้หรือว่า
ก็ต้องบอกว่า
เยอะไหมคะ ถ้า
ด้วยความที่เราเป็นสินค้าแนวราบเนี่ย
ค่ะ
คือตลาดบ้านเนี่ยเราค่อนข้างจะได้ประโยชน์พอสมควรเนื่องจาก
ค่ะ
บ้านมันสร้างไม่กี่เดือนเสร็จมันทันมาตรการรัฐ
อา
ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยมันมันลำบากเพราะคอนโดสร้างกันสมมติเริ่มจากเข็มเลยตึกแปดชั้นมันต้องมีแปดเดือนสิบเดือน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมมันก็จะไม่ทันยกเว้นตึกที่เขากำหนดเสร็จพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่แนวราบก็จะได้ผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึง LALIN แล้ว จุดเด่นของสินค้าหรือโครงการของเรา ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆแล้วเนี่ย คืออะไรคะ
ต้องบอกเลยมาเริ่มตั้งแต่สโลแกนบริษัทนะว่า
อา
สโลแกนบริษัทคือบ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดีนะครับ
อืม
เมื่อเรามี intention ที่ดีในการจะทำสินค้าที่ดีให้ลูกค้าเนี่ย มันก็ต่อยอดไปที่ที่วิธีคิดในการเลือกทำเลที่ตั้งโครงการว่าเอ้ยลูกค้าที่อยู่ที่นี่เขาจะมีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงเสาร์อาทิตย์เขาจะไปยังไง
ค่ะ อืม
ลูกเขาจะเรียนที่ไหนไม่สบายเขาจะไปยังไงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เลือก location ที่ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ แล้วเราก็มีทางทั้งทีม Research ทีม Business Development เนี่ย
ค่ะ
ศึกษาสินค้าศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคว่าทำสินค้าตัวไหนจะ match กับความต้องการลูกค้านะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ทีมขายทีมก่อสร้างนะครับ ทีมขายเราก็เป็น
อืม
complete set ก็คือคือ
อา
one stop service นะครับตั้งแต่วันลูกค้าเข้ามาเราก็เป็นเหมือนเหมือน
อา
consultant ให้ลูกค้าว่าทำยังไงซื้อบ้านยังไง อยู่บ้านแล้วบริการหลังการขายอะไรทุกอย่างนะครับแล้วเราก็มีทีมช่างมี
ค่ะ
after sale service ให้ลูกค้า
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องบอกว่า LALIN เราขายขายเป็นแพ็กเกจเราไม่ได้ขายแค่บ้านแล้วก็จบกันนะเราขายแพ็กเกจงานทั้งหมดนะตั้งแต่วันที่ลูกค้าเข้าโครงการมาจนลูกเป็นลูกบ้านของเรา
อืม
แล้วก็มีทีมบริการหลังการขาย
อืม ก็คือ
นั่นคือสิ่งที่เรา
อืม ดูแลกันเหมือนคนในครอบครัว
ใช่
อืม
ใช่
ถ้าอย่างนั้นพูดถึงแผนการตลาดของเราบ้าง
นะครับแผนการตลาดต้องบอกว่า
อืม
เราก็มีการปรับตัวนะอย่างที่บอกว่า target group เรากลุ่มใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น Gen Y Gen Z Gen Z พวกนี้เขาก็ก็ใช้สื่อใหม่ๆในการเข้าถึงนะ
ค่ะ
อย่างจะเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
traditional media
ค่ะ
ก็มีผลกับลูกค้าพอสมควรนะสื่อไทยรัฐแมกกาซีนอะไรพวกนี้หนังสือพิมพ์ทุกอย่างเนี่ย
เออ ค่ะ เออ
ลูกค้าก็ยังยังให้ความสำคัญนะครับ แต่หลังๆเนี่ยเราก็shift
ค่ะ
มาใช้สื่อดิจิทัลมากขึ้นนะครับ
นี่ตรงนี้เลยต้องอธิบายเลยว่ามันคืออะไรคะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ทำหน้าตาใหม่ให้มัน modern
ค่ะ
แล้วก็ให้มันเป็นเป็น mobile compatibility นะครับ ก็สามารถดูบน iPhone หรือว่าดูบนมือถือได้นะครับ
คือทุกคนเข้าถึงได้ง่าย
ใช่
เปิดมาปุ๊บเจอเลย
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ทำตัวอื่นเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เอย ไลน์ เอยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ที่บริษัทให้ความสำคัญว่ามันจะเป็นช่องทางใหม่ๆ
อา
ในการทำการตลาดในอนาคตนะ
คือตอนนี้เราก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนให้เห็นกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ปีหน้าจะชัดเจนขึ้นหรือเปล่าคะ
ปีหน้าหนักกว่าเดิม
นี
อืมแน่นอน
่ อย่างนั้นภาพรวมปีหน้าเราเรามองการเติบโตนี่คือจะเป็นยังไงบ้างคะถ้าเทียบกับปีนี้
คือสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่มีการเจริญเติบโตอิงกับ จี ดี พี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยโดยหลักแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ
อา
หนึ่งถึงสอง เท่าของ จี ดี พี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
roughly ก็จะโตประมาณนี้นะครับในแง่ของภาพรวมนะครับ
ค่ะ
แต่ในแง่ของสินค้าสินค้าเนี่ยมันก็มีการปรับตามความต้องการลูกค้านะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวพวกนี้ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าแต่ละทำเลแต่ละ
ค่ะ
location ในลูกค้ามีความต้องการไหน เราก็ต้องปรับให้เข้ากับลูกค้าในแต่ละทำเล
อืม แสดงว่าปีหน้าเองในแง่ของการแข่งขันเราก็ต้องมีการปรับเยอะ แล้วก็กะ
ปรับเยอะ
เอ่อ การแข่งขันของแต่ละเจ้ามันมันหนักไหมคะ ถ้าเรามองถึงปีหน้าแล้ว
ต้องบอกว่า ก็หนักนะครับแต่หลักๆมันในแง่ของ
อืม
land supply ที่มันก็ค่อนข้าง
ค่ะ
อย่างที่คุยกันเบื้องต้นว่ามันค่อนข้างหายากนะครับ ว่าปัจจุบันมันเป็นเหตุผลว่าทำไมเอ๊ะเรามีทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดนะ
อืม ค่ะ
อีกแง่หนึ่งก็คือเป็นการ diversify ความเสี่ยงด้วยนะครับการที่เรามีหลายๆ
อืม
channel หลายๆ outlet มันก็เป็นการต่อยอดธุรกิจนะครับ เราก็เลยมองว่าปีหน้า แล้วมันยังมีจังหวัดยุทธศาสตร์ใหญ่ๆ ที่เราก็ยังมองอยู่ว่ามีศักยภาพที่สามารถจะจะไปเปิด
อืม
โครงการได้อีก
โอเคค่ะ นี่ก็คือนะคะเรื่องของภาพรวมคร่าวๆนะของ LALIN พร็อพเพอร์ตี้ นะ เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องพูดคุยกันอีกหลายเรื่องเลยค่ะ ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Executive Talk นะคะเรายังอยู่กับคุณชูรัตน์นะคะผู้บริหารจากทาง LALIN พร็อพเพอร์ตี้ นะคะช่วงนี้เนี่ยอาจจะมาต่อนิดนึงในเรื่องของอย่างที่บอกไปเราก็จะมีการขยายทางด้านของกลุ่มลูกค้า แต่ว่าขยายไปในกลุ่มที่อาจจะอายุน้อยลงมาตรงนี้เนี่ยเราไม่กลัวค่ะในแง่ของอาจจะเป็นกำลังการที่
ครับ
เขาจะจ่าย ผิดชำระหนี้อะไรประมาณนี้
คือคือต้องบอกว่า
อืมอืมอืม
ในการ <coughs> ขยายธุรกิจเราก็ต้อง
ค่ะ
มีในแง่ของประเมินความเสี่ยงไว้แล้วนะครับในการที่เราจะออกสินค้าคือขึ้นโครงการในแต่ละทำเลในแต่ละ
ค่ะ
target group ที่เราเลือกเนี่ยเราก็มีการทำการบ้านอย่างดีนะเรามีทีม
ค่ะ ค่ะ
survey ทีมทีม research ทีม development ของเราเนี่ยลองไปดูข้อมูลไปแล้วแหละว่า
อืม
โซนตรงเนี้ยมันมี demand อยู่นะครับแล้วก็มีกำลังซื้ออยู่ในระดับไหนนะครับเราถึงจะเลือกที่จะไปเปิดโครงการเพื่อสนองกับความต้องการของลูกค้าในแต่ละทำเลนะครับในแง่ของภาพรวมของของของ
ค่ะ ค่ะ
Gen Y หรือ Gen Z ก็ตามอะไรเงี้ยกำลังซื้อเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า
อืม
คนรุ่นใหม่ก็ โตไวนะครับก็ก็มีกำลังซื้อ
ค่ะ
นะครับในระดับหนึ่งนะครับเราก็ต้องมีหน้าที่ดีไซน์สินค้าไปให้ match กับเขา
ค่ะ
นะครับ
อย่างการดีไซน์บอกได้ไหมคะถ้าคนกลุ่มนี้ในแง่ของที่เรามอบให้กับคนกลุ่มเนี้ยคืออะไรบ้างคะ
คือต้องบอกว่าอย่าง <coughs> อย่างถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะถ้าเป็นคนรุ่นรุ่น
ค่ะ
Gen X อะไรเงี้ยถ้า
ค่ะ
ซื้อบ้านก็ต้องขอพื้นที่เยอะๆ
อา
ชอบมีสวนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยขอกระทัดรัดหน่อยนะครับครอบครัวสมัยใหม่รุ่นเล็กอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแยกครอบครัวอยู่ไม่ได้มีพ่อแม่อยู่ด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ เออ อืม อืม
ยิ่งพื้นที่เยอะก็เสาร์อาทิตย์ต้องเอาแต่ตัดหญ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ต้องดีไซน์สินค้าให้เล็กลงตอบโจทย์กับลูกค้ารุ่นใหม่ๆนะครับมันก็เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
require ของของลูกค้าแต่ละกลุ่มว่าต้องการแบบไหน
เออ
นะครับแล้วแต่ละทำเลก็ไม่เหมือนกันแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อย่างกลุ่มนี้คนเข้ามาแบบแข่งขันตรงนี้เยอะไหมคะพูดถึง
โอ้ต้องบอกว่าธุรกิจอสังหามันเป็น Red Ocean อยู่แล้วนะครับในในในทุกทำเลแล้วก็ทุก
เออ
segment นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดกรุงเทพหรือว่าตลาดต่างจังหวัด
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าต่อให้ตัดกรุงเทพเรารู้กันอยู่แล้วนะก็
ค่ะ
มีมี developer ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในตลาดหลักทรัพย์หรือ
ค่ะ
หรือคนที่อยู่ในแต่ละทำเลอยู่แล้วนะครับต่างจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีเจ้าใหญ่ๆที่ที่อยู่ในตลาดมานานนะครับเขาก็จะมีมีข้อมูลผู้บริโภคค่อนข้างเยอะนะครับเราก็มีหน้าที่ต้องไปเสนออีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้า
ค่ะ เออ ค่ะ อืม
นะครับว่าเอ๊ะสินค้าของ ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ มันดียังไงนะครับแล้วก็จะจะช่วยให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นยังไงครับ
ค่ะ อย่างต่างจังหวัดนี้เราเน้นในในแถบหัวเมืองใหญ่ หรือว่าจริงๆเราก็ไปดูตามศักยภาพ
เราก็ดูตามตามเมืองใหญ่ก่อนนะครับเราก็มีทำข้อมูลดู
ค่ะ
target group ว่าตรงไหนเนี่ยมันมันมีมีลูกค้านะครับแต่ต้องบอกว่าเราก็มีการปรับสินค้าให้ตอบโจทย์กับคนคนท้องถิ่นนะครับอย่างต้องบอกเราไปต่างจังหวัดนี้เราทำสินค้าชั้นเดียวด้วย
ค่ะ ค่ะ อา
นะครับไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวบ้านแฝดชั้นเดียวบ้านเดี่ยวชั้นเดียวอย่างเงี้ยเราก็มีการทำสินค้าพวกนี้เพื่อมาตอบโจทย์กับคนท้องถิ่นด้วยนะเพราะว่าคนท้องถิ่นบางทีเขาก็ยังติดกับการชินกับการอยู่บ้านชั้นเดียวนะชอบพื้นที่ใหญ่หน่อยแต่อยู่ชั้นเดียว
ค่ะ อืม ใช่มีพื้นที่เออ
นะครับเราก็มีการดีไซน์สินค้าให้ match กับความต้องการของเขา
อืมอย่างปีหน้าเราจะไปบุกตลาดเพิ่มขึ้นไหมสำหรับต่างจังหวัดเอง
นะครับ ปีหน้าต้องบอกว่าก็คงบุกบุกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลหรือว่าเป็นตลาดต่างจังหวัดเนี่ยก็คิดว่าคงบุกไปด้วยกัน
ค่ะ อืม
นะครับในแง่ของบริษัทก็คงคงหลายๆทีมช่วยๆกันเดินนะครับขยายตัวทุกสายงาน
อืม อืม
ครับ
นอกจากปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงในส่วนของธุรกิจอสังหาเองเนี่ย ปัจจัยเสี่ยงมันมีอะไรบ้างเนี่ย
โอ้
สำหรับของเราเองเรามีวิธีแก้
ในแง่ภาพรวมเลยตอนนี้ปัจจัยเสี่ยงก็น่าจะเป็นเรื่องของหนี้ครัวเรือนผู้บริโภคนะ
เออ ค่ะ
ก็คือลูกค้าอยากได้แหละแต่ตอนนี้มันมันด้วยด้วยปัจจัยหลายอย่างลูกค้ารับวัฒนธรรมตะวันตกมาเยอะเดี๋ยวนี้โอ้โหลูกค้าบัตรเครดิตสี่ห้าใบทั้งนั้นเลย
อืม อืม
นะครับอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ให้กำลังซื้อมันก็ค่อนข้างมีผลนิดนึงนะครับเราก็ต้องแก้โจทย์ตรงนี้ให้ได้นะไป
ค่ะ ค่ะ
financial consult ให้ลูกค้าให้ได้
อืม
แต่ในแง่ของบริษัทเองเนี่ยในแง่ของ risk ต่างๆเราก็มีการวางแผน
ค่ะ
ไว้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ financial risk ต้องบอกว่า ลลิล Property ก็มีการดูจุดนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
ดี ของเราเนี่ยถ้าดูในตลาดเนี่ยเราก็ต้องเป็น top ทรีนะครับเราอยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เองในขณะที่
อืม
industry average เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม นะครับเราก็มีการค่อนข้าง conservative ในแง่ของตัว
ค่ะ
financial risk นะครับเราค่อนข้างคุมได้ดีนะครับในแง่ของ
อืม
operating risk นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทงต้นทุนเนี่ยเราก็มีการล็อกพวก
อา
main material เราก็มีการ fix ราคาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราเราสามารถคุมต้นทุนได้ โดยส่วนใหญ่นะครับเหลือส่วนน้อยนิดหน่อยเราก็ vary นะครับส่วนใหญ่เราคุมได้
อืม ค่ะ
ครับ
ในแง่ของการบริหารจัดการถือว่าเราโอเคมาก
ก็ต้องบอกว่ามันก็โอเคระดับหนึ่งนะครับแต่ด้วยภาวะการแข่งขันที่มันก็มีการเปลี่ยนตลอดเวลาเนี่ยต้องบอกว่าบริษัทก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้มันก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อย่างในปีหน้าแสดงว่าเราก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ LALIN พร็อพเพอร์ตี้ เยอะ
แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าใหม่ๆนะครับหรือว่าจะเป็น
อืม ค่ะ
<coughs> location ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองไว้แล้วว่าเอ้ยปีหน้ามันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆมาตอบโจทย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะ
อย่างปีนี้เองเราเราเปิดโครงการใหม่ๆไปสักกี่โครงการคะ
ก็สำหรับปีนี้นะครับที่ผ่านมาตอนนี้เราเปิดไปแปดโครงการแล้ว
อา
นะครับก็ประมาณมูลค่ารวมประมาณ สี่พัน ล้าน
อืม
นะครับก็ตามแผนที่ announce ไว้ต้นปีแล้วครับว่าปีนี้เรา announce ไว้ หกถึงแปด
อืม
นะครับก็ได้ตามเป้าหมาย
เป็นไปตามเป้า
ใช่ครับ
ปีหน้า
ปีหน้านะครับก็
<chuckles> แน่นอนมีแน่นอน
<laughs> มีแน่นอนนะครับมีแน่นอนนะครับก็ต้องดูภาวะเศรษฐกิจนิดนึงด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม แต่ว่าก็ถือว่ารับรองว่าจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้า
ใช่นะครับยังไงอ่ามันต้อง keep walking ครับ
อืม
นะผมก็บอกลูกทีมเสมอภาวะเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าเพียงแต่เราก้าวอย่างระมัดระวังและมั่นคงแค่นั้นเอง
อืม อืม ค่ะ
ครับ
ถ้างั้นถ้าพูดถึงในระยะ สามถึงห้า ปีจากนี้ ในแง่ของ LALIN พร็อพเพอร์ตี้ เราได้มองภาพตรงนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
สำหรับ LALIN พร็อพเพอร์ตี้ สามถึงห้า ปีนะครับเราก็มองว่าเราก็จะเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับเราก็จะเป็นบริษัทที่มีสินค้าคุณภาพดีนะครับราคาสมเหตุสมผลนะครับตอบโจทย์กับลูกค้า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้สิ่งดีๆกับลูกค้านะครับในแง่ของถ้าในแง่ของของตัวเงินนะ
อืม อืม
ก็ต้องถามว่ายอดขายเป็นยังไงใช่ไหมก็เราก็มองว่ามันก็จะมี
อืม
growth นะครับเราก็มองว่าเราจะเป็นบริษัทที่อาจจะไม่หวือหวา
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่มีโตปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่
อืม
มันก็ต้องเป็นเป็น steadily gradually increase เรื่อยๆขึ้นทุกปี
ค่ะ
นะครับก็โตอย่างมั่นคงนั่นคือเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราบริหารมาตลอด
อืม
ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา
ค่ะ อย่างคุณชูรัตน์เองนี่เป็นในช่วงของอีกเจนหนึ่ง
ครับ
แล้วเนี่ยมีหลักการบริหารเข้ามาตรงนี้ คือยังดูเป็นแหมวัยรุ่น <laughs> การบริหารคือคือแตกต่างจากรุ่นก่อนๆยังไงบ้างคะ
<laughs> ผมคิดว่าการบริหารมันก็ก็เป็นศาสตร์และศิลป์นะแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ผมยึดเป็นคติในการการทำงานนะกับการที่บอกลูกทีมตลอดก็คือ
ค่ะ ค่ะ
LALIN เราอยู่อย่างคนไทยนะครับแปลว่าเราใกล้ชิดกันเหมือนพี่น้องนะครับก็อย่างห้องผมเนี่ยก็คือพนักงานสามารถเข้ามาคุยได้ตลอดนะครับเราอยู่กันอย่างคนไทยนะครับ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องขยันอย่างคนจีนนะครับเราต้องมีระเบียบวินัยเหมือนคนญี่ปุ่น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แล้วสุดท้ายสิ้นปีเราวัดผลแบบฝรั่งคือมี เค พีไอ
อืม
วัดผลในแต่ละหน่วยงาน
ค่ะ
นะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่ทำให้ทีม
อืม
management ทุกคนก็มีเป้าหมายแล้วก็มีวิธีทำยังไงให้แต่ละคนต้อง achieve เป้าหมาย
ค่ะ อย่างเราเข้ามาตรงนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงแน่นอนละว่ากลุ่มก่อนๆเข้ามามันต้องมา จูนกันเยอะไหมคะ
ครับ เอ่อต้องบอกว่าการจูนกันมันก็มีบ้างนะครับแต่ด้วยการแบ่งงานที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับอย่างที่บอกอย่างทีมตลาดเนี่ยเราก็มีการแบ่งเลยว่าทีม
ค่ะ
A
ค่ะ
ทำ segment นี้นะครับตอบโจทย์
อ่า
Gen X ไปเลยนะครับ สามสิบห้า
ค่ะ
up ไปจนถึง ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับทีม <coughs> ทีม B นะครับตอบโจทย์ Gen ไป Gen X ต่อ Gen Y อย่างเงี้ยตั้งแต่ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า นะครับแล้วก็ทีมคอนโดต่ออะไรเงี้ยทำตลาดตั้งแต่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด อะไรเงี้ยกับตลาดทาวน์เฮาส์อะไรเงี้ยนะครับเราก็มีการแบ่งงาน
อืม ค่ะ
ชัดเจนในแง่ของ Marketing และทีมอื่นเราก็มีการแบ่งชัดเจน
อืม ค่ะ
นะครับอย่างสายก่อสร้างเลยเราก็มีการแบ่งทีมระบบสำเร็จรูปนะครับว่าจะเป็นระบบ
อ่า
Precast Tunnel Form
ค่ะ
นะครับที่เราเพิ่งมาปรับใช้ สองถึงสาม ปีหลังนะครับกับทีมที่ยังเป็นอ่าก่ออิฐฉาบปูนอยู่อย่างเงี้ยถ้าเป็นสินค้าตลาดบนลูกค้าก็ยังชอบก่ออิฐฉาบปูนอยู่นะมันมันดู
ค่ะ อ่า
tailor-made นะครับแต่ในแง่ของบ้านรุ่นใหม่ๆมันก็จะเป็นระบบสำเร็จรูปไปหมดแล้ว
อ่า ค่ะ
นะครับ
หัวใจหลักของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์คืออะไรคะ
หัวใจหลักของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จริงๆต้องบอกว่าถ้าLALINเองเนี่ยก็คือการซื่อสัตย์กับผู้บริโภค
ค่ะ
นะเป็นหัวใจของการทำธุรกิจจริงๆก็คือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามนะครับคือเราให้คำมั่นกับผู้บริโภคแล้วเราก็ต้องทำให้ได้ตามนั้น
อืม
นะเราก็ต้องยึดมั่นคำสัญญาที่เราให้กับลูกค้าณตั้งแต่วันที่ลูกค้าเข้ามาวันลูกค้าจองว่าเราจะอยู่ดูแลเขา
อืม
จนจนเขาโอนบ้านไปแล้วเราก็ยังจะมีบริการที่ดูแลเขานะเราก็ยึดจุดนี้เป็นหัวใจสำคัญในการบริการลูกค้า
อืม
ครับ
อันนี้คือในแง่ของผู้ประกอบการ แล้วถ้าให้เราพูดถึงว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกเรา
ครับ ทำไมลูกค้าถึงเลือกเรานะครับทีนี้ก็ต้องบอกว่าสิ่งหลักๆเลยก็คือคือเราให้ความคุ้มค่ากับลูกค้านะครับอย่างที่บอกว่าเราก็ขายของที่ราคาสมเหตุสมผลนะก็ไม่ได้ตั้งราคาสูงจนเกินไปนะครับแล้วเราก็ให้บริการที่ที่ที่ครบวงจรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขาย
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
service นะครับนะจริงๆหลายๆคนจะบอกว่าเอ๊ะนี่มันธุรกิจก่อสร้างหรือเปล่าจริงๆผมพูดกับทีมเสมอว่าเราอยู่ในธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เป็นธุรกิจบริการ
อ่า ค่ะ
แปลว่าเราต้องบริการจัดหาที่อยู่ให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็น Service Industry นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการปลูกฝังทีมงานว่าเอ้ยเราเป็นธุรกิจบริการนะต้อง
ค่ะ อืม
ใส่ใจลูกค้านะนะ
อย่างในช่วงที่ผ่านมาอย่างถือว่าตอนนี้โอเคเราวัยรุ่นมาก ถ้าตั้งแต่ช่วงแรกๆจนมาถึงปัจจุบันความเปลี่ยนแปลงของในส่วนของลลินเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สินค้าเอ่ยนะครับ
อ่า อืม
ไอ้รู้จักLALINสักย้อนกลับไปห้าปีหกปีที่แล้วก็ต้องบอกว่าLALINนี่ออกแบบบ้านก็สไตล์ออก
ค่ะ
contem เป็นหลักนะครับไม่ได้มี
ค่ะ
modern new style อะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่าในแง่สามสิบปีที่ผ่านมานะครับเราก็มีการออกแบบบ้านรุ่นใหม่ให้มันทั้ง modern ทั้งทันสมัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ปรับทั้งสินค้า
อืม
ปรับ conceptual โครงการใหม่เรามี redesign organize ใหม่หมดนะครับ
อืม
นั่นคือในแง่ของสินค้าที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคแล้วก็ออกสินค้าใหม่ๆ
ค่ะ
อย่างคอนโดสองสามแบรนด์ที่เราเปิดใหม่เนี่ยก็ตอบโจทย์ลูกค้ารุ่นใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ในแง่ของการ manage ภายในเราก็มีการปรับองค์กรให้มันทันสมัยขึ้น
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเรามีแยกทีมชัดเจนนะครับในการเพื่อ
ค่ะ
serve target group ในแต่ละลูกค้านะครับ ในแง่ของการก่อสร้างเราก็มีการปรับเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ precast tunnel form อะไรพวกนี้
ค่ะ
นะครับ
อย่างเรามอง อาจจะต้องถามแหละว่าในแง่ของอันดับหนึ่งเราอนาคตเรามองไว้อย่างนั้นไหมคะของการเป็นเจ้าตลาด
ก็ต้องบอกว่าถ้าเรา keep walking นะ เป้าหมายในการอยู่มันก็อยู่ในจุดที่เอื้อมถึงนะแต่มันก็ต้องต้องทำงานหนักในการจะไปถึงจุดนั้นนะครับ
อา
แล้วเราก็ต้องมองด้วยการจะไปจุดนั้นเราก็ต้องไม่ลืมสิ่งสำคัญที่เราเคย
ค่ะ
commit กับลูกค้าว่าเราจะต้องทำทุกอย่างให้ลูกค้า <coughs> ตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าบริการหลังการขายทุกอย่าง
อืม ค่ะ
ครับ
อย่างความสำคัญในเรื่องของการออกแบบคือเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าเราเราเรามองตรงนี้ยังไงบ้างคะสำหรับการออกแบบการตกแต่งอืม
โอ้ต้อง <coughs> ต้องบอกว่าเราให้ความสำคัญกับการดีไซน์ค่อนข้างเยอะนะครับก็บ้านของเราเนี่ยจะเห็นว่าบ้านอาจจะระดับราคา
อืม
สองถึงสาม ล้านถึง สี่ล้านนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ดีไซเนอร์ที่เราเลือกใช้นี่คือบริษัท เค ที จี วาย นะ
อื
บริษัทที่ออกแบบบ้านแพงที่สุดในประเทศนะ
ม ค่ะ
ที่ Crystal Park เนี่ยบ้านหลังร้อยแปดสิบ
เออ
ล้านนะเราใช้สถาปนิกรายเดียวกัน
เออ
ต้องบอกว่าLALINให้ความสำคัญกับการดีไซน์สินค้าค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ อย่างอุปกรณ์หรือว่าเครื่องของตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยด้วยอย่างความสำคัญตรงนั้นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ เราก็มีทีมทีมที่คอยเลือกสินค้า <coughs> เลือกสเปควัสดุเนี่ยให้ลูกค้านะครับ เราก็ดูว่าเอ้ยอันนี้เป็นของมีดีไซน์ทันสมัย
อืม
แล้วก็วัสดุได้คุณภาพอะไรเงี้ยให้ลูกค้า
ในแต่ละโครงการจะคล้ายๆกันหรือเปล่าคะถ้าถ้าพูดถึงในแง่ของการออกแบบหรือว่าเป็นเฉพาะอ่าโครงการนี้เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วโครงการนี้อีกสไตล์หนึ่ง
อ่า อ่าแยกกันครับ แล้วแต่ละแล้วแต่
เออ
target group นะว่าแต่ละที่
อา
target group จับหนุ่มสาวไหมหรือจับอ่าระดับพ่อแม่มีลูกหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะแต่งดีไซน์บ้านให้มันต่างๆกันนะครับ
เออ อืมเพื่อให้เหมาะกับแต่ละกลุ่ม
อ่า ใช่ครับ
อ่าพูดถึงนโยบายขอมาในเรื่องอ่ะอีกเรื่องหุ้นนิดนึง
<laughs>
<laughs> นโยบายการปันผลของบริษัทเป็นยังไงบ้างคะในแต่ละปี
ก็ ของLALINนะครับนโยบายก็คือไม่น้อยกว่า
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับนั่นคือนโยบายที่เขียนตาม list ในกลตนะ
เออ
นะครับแต่ว่าก็ก็ช่วงที่ผ่านมาเราก็ปันผลยิวเราก็ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ มาตลอดนะถ้าย้อนกลับไปดู
ค่ะ
สี่ห้า ปีย้อนหลังก็ rate นี้ตลอด
อืมก็ถือว่า
ก็เป็น dividend stock ละกัน
ตอบแทนอา <laughs> นะคะวันนี้ก็เวลาอาจจะน้อยนิดนึงนะคะก็เป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะคะก็อยากให้ทางด้านของคุณชูรัตน์เองเนี่ยฝากอะไรกับคนที่อาจจะกำลังมองหาบ้านกำลังมองหาคอนโดนะคะว่า
ครับ
LALIN Property ของเราเนี่ยมีสินค้าที่สามารถตอบสนองให้กับทางด้านของลูกค้าเราได้นะคะ
ครับก็ต้อง อ่าฝาก LALIN พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนด้วยนะครับก็ เราเป็น อย่างที่สโลแกนบริษัทว่านะครับเราเป็นบ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าแต่ละตัวที่เราคัดสรรแต่ละโครงการที่เราเลือกตั้งแต่ทำเลนะครับเลือกสินค้าที่จะเปิดเนี่ยเราก็คัดสรรอย่างดีแล้วว่าจะ มีสินค้าที่มีคุณภาพตอบโจทย์ให้กับลูกค้าในแต่ละพื้นที่นะครับเราก็อยากจะฝากว่า LALIN พร็อพเพอร์ตี้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้านะครับในการที่จะเลือกซื้อบ้านนะครับยังไงฝากให้คิดถึง LALIN พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณคุณชูรัตน์มากนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะกับการพูดคุยนะคะกับคุณชูรัตน์ผู้บริหารจากทาง LALIN Property นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะคะหนึ่งผู้บริหารที่มีแนวคิดที่น่าสนใจค่ะและก็เชื่อเหลือเกินนะว่าจะนำพาให้ทางด้านของ LALIN Property มีการเจริญเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพในอนาคตอีกด้วยค่ะและก็คือทั้งหมดนะคะของรายการของเราในสัปดาห์นี้ค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเรานะคะได้ทุกวันอังคารค่ะเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและก่อนหมดเวลานะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ ไอ อาร์ Plus The Total Absolute Solution of Touch และ eFinTech Plus วางแผนการลงทุนแก้ปัญหาการซื้อขายสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนค่ะวันนี้ดิฉันและก็ทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ